โอ้ย ครก สากมันเล็กต้องสากใหญ่ มันลื่นเห็นไหม
อันนี้เป็น
ถั่วฝักยาว น้ำตาล ปี๊บ
ว่าพี่หนิงที่เบอร์หนูมาพี่ก็ไม่มีใช่ไหม
เราชอบกินออกรสหวาน ต้องใส่ออกหวานหน่อย
พี่ไปทำเบอร์เก่า พี่จะเอาเบอร์เก่าไปทำไอ้ซิมใหม่
ใส่น้ำปลา
เชื่อไหมมัน เบอร์ยาก
1ช้อน โต๊ะ ก็น้ำปลาร้า ช้อนโต๊ะ
พี่ทำมัน
ทีนี้
มันล้ม
เราก็จะใส่ปู 1ตัว
อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วนี่
มะนาว เราน้ำมะนาวลูกไม่มีเราก็ใส่มะนาวขวดไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศ อีก แต่อันนี้มันจะเป็นมะขามเปียกนะ ในน้ำปรุง แล้วก็ ทำ คลุกเคล้าให้มันได้ที่ แล้วก็ใส่มะละกอ เข้าไป ให้มัน โขลก ทำไมเราถึงต้องปรุงเครื่องก่อน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องโขลกมะละกอให้มันเละมาก แล้วเราแค่คนๆไง เนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวพอตำไม่อร่อยก็จะดูสูตรพี่แมวไง
อร่อย อร่อย มาเอาหลุมมา
ก้นครกนะหัวก้นครกตรงนี้ ไม่ใส่
แมว
ไหม
ขอให้ไอ้อ้อมมันกินฝีมือหน่อยเถอะที่ผมสงสัยอร่อย
อ่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อร่อยก็ชมไม่อร่อยอย่าตินะ
มีบุญนะเนี่ย
โอเค